สวัสดีครับพบกับพี่ฟิล์มอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ใน Grow a Garden นั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับพี่ฟิล์มจะพาทุกคนนั่นเองนะครับ มาดูแล้วก็สรุปอัปเดตนะครับว่าอัปเดตนี้ที่คุณเจนเดลนะครับจะอัปเดตมาในรอบนี้จะมีอัปเดตอะไรมาบ้างเนาะจากที่ฟังคร่าวๆมานะครับแล้วก็ดู spoil เนาะจากช่อง TikTok คุณเจนเดลมาเนาะก็จะมีอีเวนต์ใหม่นะครับเข้ามาถึงหลายอีเวนต์กันเลยทีเดียวในรอบนี้ ก็จะมีตัวที่เป็นอีเวนต์จะนับว่าเป็นอีเวนต์ไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับมันจะมีตัวที่เป็นอีเวนต์นะครับในส่วนของอีเวนต์ภูเขาไฟนะครับที่จะอัปเดตมาด้วยนั่นเอง แล้วก็จะมีอีเวนต์หลักๆนะครับที่อัปเดตมาประมาณถึง สองถึงสาม อีเวนต์นั่นเองนะครับซึ่งอีเวนต์ภูเขาไฟนี่ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นในส่วนของตัวแอดมินนะครับที่จะมาเป็นคนเสกให้เราหรือเปล่า หรือจะเป็นอีเวนต์ที่เหมือนแบบเออเหมือนแบบภัยพิบัติที่มาแบบมาง่าย ๆ แบบนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังไม่ทราบถึงการคูณด้วยว่าจะคูณยังไงนั่นเองนะครับเราจะต้องมาดูอีกทีในตอนที่เป็นอีเวนต์มาแล้วนั่นเองนะครับเราถึงจะทราบถึงจุดๆนี้นั่นเองมาสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับหรือว่าอยากจะไม่พลาดนะครับเหตุการณ์ใหม่ๆใน Roblox นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมนะครับกดเข้า Discord นะครับใต้ description ให้กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเออโดยอัปเดตในรอบนี้นะครับก็จะเป็นอัปเดตของวันที่ สิบสี่ เนาะเดือน หก นั่นเองนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองเออก็จะเป็นอัปเดตที่เป็นชื่ออัปเดตว่านะครับผึ้งทำงานนั่นเองเออซึ่งไอตัวนี้นะครับอีเวนต์หลักๆนะครับก็จะอยู่ในส่วนของตัวที่เป็นการ craft นั่นเองนะครับซึ่งเราจะสามารถ craft ของนะครับใน map ได้แล้วนั่นเอง โดยการ craft ของใน map นะครับเราก็จะสามารถ craft ของต่างๆใน map ได้นั่นเอง โดยของที่เราจะ craft ได้ในรอบนี้เหมือนจะเป็นตัวในส่วนของสปริงเกอร์ใหม่ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งในตัวสปริงเกอร์ใหม่นี้ยังไม่ทราบว่าสามารถทำอะไรได้นั่นเอง น่าจะเกี่ยวกับตัวอีเวนต์ผึ้งเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ในการอัปเดตครั้งนี้นะครับจะเกี่ยวกับตัวอีเวนต์ผึ้งซะส่วนใหญ่นั่นเอง และอีเวนต์ต่อมานะครับที่จะมีการอัปเดตมาใหม่ในรอบนี้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นอีเวนต์ที่เราพูดถึงไปต้นคลิปนั่นเอง นั่นก็คือในส่วนนี้คุณเจนเดลนะครับได้ทำการโพสต์ใน TikTok นะครับของตนเองว่าจะมีการอัปเดตในส่วนนี้เข้ามานะครับนั่นก็คือภูเขาไฟนั่นเองนะครับน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้นั่นเองนะครับที่เรามาซื้อของบริเวณด้านร้านซื้อของบริเวณด้านนี้ ซึ่งเรานะครับก็น่าจะเจอกับ buff ใหม่นั่นเองเนาะที่เป็น buff ผลไม้ของเราอันใหม่ ซึ่งเราก็จะมาดูกันว่า buff ใหม่นี้จะสามารถทำให้ผลไม้เราขายได้แพงมากขึ้น หรือมีปฏิกิริยายังไงกับผลไม้ของเรา อันนี้เราต้องดูอีกทีนึงแล้วกัน แล้วก็อยากรู้แล้วก็สงสัยมากว่าจะทำยังไงให้ภูเขาไฟนะครับกระเด็นมาถึงนี่อย่างเช่นเราอยู่ตรงเนี้ยหรือว่าจะมี สอง อันภูเขาไฟ สอง อันหรือยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันหรือมีอันเดียว แต่แค่แบบเหมือนกระจายกระจายกันออกหรือเปล่าแบบกระจายกระจายตัวกันออกว่าใครอยู่ตรงไหนอย่างไรอะไรประมาณนั้นแล้วเป็นการกระจายกันออกก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับซึ่งอัปเดตในรอบนี้ก็จะมีประมาณนี้คร่าวๆเลยนะ และเราก็จะสามารถดูสัตว์เลี้ยงเราได้ พี่งงว่าไอ้ดูสัตว์เลี้ยงเราได้นี่คือดูอะไรเราได้ ซึ่งโดยปกติเราก็สามารถดูได้อยู่แล้วไม่ใช่หรือไงหรือว่าพี่เข้าใจผิดมาโดยตลอดว่าไอ้ข้างๆที่เราดูได้นี่คือมันมันคนละดูหรือเปล่าหรือว่ามันดูรายละเอียดได้มากยิ่งขึ้นหรือเปล่าพี่ไม่ค่อยแน่ใจนะครับไอ้ส่วนตัวต่อมานี้ มันจะเป็นการอัปเดตนะครับในส่วนของตัวที่เป็นการดูสัตว์เลี้ยงของเรา ซึ่งโดยปกตินะครับเราจะสามารถดูสัตว์เลี้ยงของเราได้อยู่แล้วนะ แต่รอบนี้อาจจะเป็นการดูสัตว์เลี้ยงของเราในเวอร์ชันที่ละเอียดมากขึ้นโอ้โห สัตว์เลี้ยงพี่ไม่มีตัวอะไรได้กินอะไรเลยครับเดี๋ยวพี่หาของกินให้สัตว์เลี้ยงพี่ก่อนหาอะไรมาให้มันกินดีเดี๋ยวขอเดินหาสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับหาของมาให้มันกินเออก็จะคร่าวๆนะครับการอัปเดตนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็จะมีในส่วนของของอัปเดตนะครับที่มาจากรอบที่แล้วนั่นเองนะครับนั่นก็คือของตกแต่งที่เข้ามาใหม่พร้อมกับอัปเดตนะครับอันนี้มีใครรับทันบ้างใครรับทันอย่าลืมเมนเอาไว้ให้กันหน่อยนะครับนั่นก็คือนี่นกฮูกย่างนั่นเอง <laughs> นกฮูกย่างของเรานะครับในส่วนนี้น่าสงสารเวอร์ซึ่งในรอบนี้นะครับเหมือนจะมาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับในอัปเดตซัมเมอร์นั่นเองไม่แน่ใจวันที่อาจจะมาในอัปเดตนี้ก็ได้หรือจะมาในอัปเดตซัมเมอร์ก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งในตัวนั้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของนกฮูกย่างที่เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งในส่วนของ buff นะครับก็ต้องรอคุณเจนเดลนะครับออกมา spoil buff อีกทีว่าเฮ้ยไอ้ buff นกฮูกย่างเนี่ยมันจะทำอะไรได้หรือผลไม้เราจะกลายเป็นบาร์บีคิวหรือเปล่าผลไม้เราจะกลายเป็นผลไม้ย่างหรือเปล่าหรือยังไงมันอาจจะเป็นประมาณนั้นก็สามารถเป็นไปได้เนาะซึ่งซึ่งมันมันมีการเอาอีเวนต์หลายๆอีเวนต์นะครับกลับมาอันนี้ถือว่าดีเช่นกันมากๆเลยเช่นอีเวนต์นะครับที่เป็นตัว Moonlit เนาะตัวที่เป็น Moonlit นะครับก็เป็นอีเวนต์ที่เอากลับมาในอีเวนต์นี้ในส่วนของผึ้งนั่นเองก็ทำให้เราได้รู้ว่าเราจะเอาไปแลกกับตัวอะไร <laughs> หรือเอาให้มันเอาไปขายได้ไงให้เอาไปขายได้ราคาขึ้นให้มาดูผลไม้นะครับที่มี buff นั่นเองนะครับโอ้แล้วก็ช่วง สองสาม วันนี้ต้นนี้เป็นกระแสใน TikTok มากอันนี้ต้นนี้มีกระแสใน TikTok เวอร์นั่นก็คือต้นสีชมพูเนี้ยทุกคนมีอีเวนต์ในใน TikTok มากเรื่องการขายราคาเนาะราคาดีราคาดีมากต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับในส่วนของราคาน้องๆแบบเห็นราคาแล้วบอกเลยว่าว้าวกันมากนะครับคือถามว่าจะราคาว้าวเท่าต้น candy ณเวลานี้ไหมอาจจะไม่ว้าวเท่าต้น candy แต่ราคาณตอนนี้ก็คือพอใช้ได้นะครับในการฟาร์มเงินณตอนนี้นะครับใน patch นี้สามารถฟาร์มเงินอ่ะเช่นอันนี้นะครับอันนี้เล็กเลยนะอันนี้เล็กได้ห้าแสนถือว่าไม่แย่นะครับในราคาที่โอเคกันเลยทีเดียวแล้วถ้าเราติด buff และใหญ่กว่านี้อาจจะได้ราคาที่สูงกว่านี้ไปอีกนั่นเองซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่าพอสมควรนะครับแต่เรื่องของความสวยเรายกให้ต้นนี้เลยนะครับนี่ป๊อกเลิฟนะครับสุดยอดมากตัวนี้ก็ชอบชอบตัวนี้แบบเอาไปตั้งไว้หน้าบ้านเลยอะแล้วแบบมีการตกแต่งสวนใหม่ด้วยตอนนี้พี่กำลังตกแต่งสวนใหม่นะครับซึ่งสวนก็คือมีความเฮ้ยสวยแล้วนะแต่บ้านอยู่ไหนกำลังจะคิดว่าจะทำบ้านใครมีไอเดียบ้านแบบสวยๆนะครับก็มาแชร์กันได้นะแบบเฮ้ยผมอยากจะทำบ้านใน Grow a Garden แบบนี้แบบนั้นนั่นเองอ่ะเราย้อนกลับมาในส่วนของต้นไม้นะครับที่หลายๆคนใน TikTok นะครับเขากำลังพูดถึงกันนะครับว่าต้นนี้กำลังจะมีราคาที่แบบแพงพอสมควรและดีทำไมเขาถึงพูดอย่างนี้กันใช่ไหมเพราะว่าณตอนนี้เลยนะต้นไม้ต้นนี้สามารถหาได้และในมุมมองพี่นะเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้หายากเท่าไหร่อะอย่างเรายังมีเม็ดอยู่ในตัวนะครับค่อนข้างเยอะพอสมควรแปลว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่ได้หายากเลยเออไม่ใช่สิ่งที่หายากมาตั้งแต่แรกพอมันไม่หายากใช่ไหมครับณปัจจุบันเราสามารถปลูกเอาไว้เยอะๆได้ปลูกเอาไว้เป็นกอเยอะๆนะครับซึ่งเราอันนี้เราสามารถทำได้และบอกได้เลยว่าไอ้ต้นเนี้ยติด buff ง่ายมาก ยิ่งเรามีแมงปอทองนะครับมันจะติด buff อะไรแบบเออล้นราคาวุ่นวายไปหมดนะครับเยอะแยะมากมาย ก็คือบอกกันเลยว่าโคตรจะสุดยอดนะครับและเราก็ใช้สปริงเกอร์เนาะถ้าเราแบบเออเป็นสายฟาร์มเงินนี่ครับเราอาจจะใช้พวกสปริงเกอร์ในส่วนของสปริงเกอร์ทำให้มันใหญ่ขึ้นทำให้มันมี buff อะไรที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับก็อาจจะดีแต่สำหรับพี่เนี่ยพี่ปลูกเพื่อความสวยงามนะครับในตัวสวนของพี่เนาะว่าตอนนี้เหมือนกำลังอยู่ในช่วงแบบเฮ้ยทำให้สวนมันสวยทำให้สวนมันเลิศทำให้สวนมันอะไรนั่นเองเนาะพี่คงไม่ต้องอธิบายวิธีการเล่นแบบนี้ละมั้งเนาะเพราะว่าหลายๆคลิปพี่ก็อธิบายวิธีการเล่นนะแต่แบบเนี้ยขออนุญาตไม่อธิบายวิธีการเล่นแล้วกันเนาะหลายๆคนอาจจะรู้วิธีการเล่นแบบอืมแล้วนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการเล่นแบบนี้ก็คือง่าย แล้วก็เป็น map ฆ่าเวลาที่ดีมากพอสมควรแล้วนั่นเองซึ่งก็จะมาสรุปกันนะครับในอัปเดตรอบหน้าที่จะมีการอัปเดตมาในรอบนี้ก็จะมีไอ้พวกของที่เข้ามาใหม่นะครับนั่นก็คือในตัว craft นะครับซึ่งเป็นตัว craft ผึ้งนะครับและอีเวนต์ใหม่นะครับอีเวนต์ใหม่ในรอบนี้อีเวนต์ใหม่ก็จะมาในรูปของ volcano นะครับหรือว่าภูเขาไฟนั่นเองก็จะเป็นอีเวนต์ภูเขาไฟนะครับแอบคล้าย map อะไรสัก map หนึ่งชื่ออะไรนะภัยพิบัติอยู่นะเอาจริงๆเออเฮ้ยพอพูดเรื่องนี้ภัยพิบัติก็ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวถ้าว่างๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปเล่นกันสักหน่อยละกันนะครับกับ map ภัยพิบัตินั่นเองใครที่อยากจะเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดใจคลิปนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดเข้า Discord ใต้ description ให้กันด้วยนะครับอีเวนต์นี้นะครับก็น่าจะมีการอัปเดตน่าจะประมาณนี้เราก็จะมาลุ้นกันนะครับว่าในการอัปเดตครั้งหน้าๆหรือการอัปเดตครั้งนี้นะครับที่จะมีสัตว์เลี้ยงใหม่เข้ามานั่นก็คือตัวนกฮูกย่างนะครับเข้ามานั่นเอง ซึ่งที่ก็สงสารนกฮูกพี่นะครับที่จะต้องมาเจอนะครับนกฮูกย่างในสวนของตัวเองเช่นเอาเราเอาลิงออกเงี้ยแล้วเราเอานกฮูกมาใส่แทนอืมก็คงจะทำให้นกฮูกพี่รู้สึกเศร้านิดหน่อยมั้ง <laughs> ก็จะรู้สึกเศร้าหน่อยๆแหละเพราะว่าเออเจอตัวเองกำลังโดนย่างนะครับแล้วก็บินไปบินมาแอบน่ากลัวอยู่เหมือนวิญญาณเลยผีสิงหรือเปล่า ก็คล้ายๆผีสิงเออน่ากลัวอยู่พอสมควร ซึ่งอีเวนต์ใหม่นะตอนนี้พี่กำลังทำภารกิจนะครับในส่วนของตัวภารกิจอีเวนต์ใหม่เนี่ยก็กำลังทำมาได้ประมาณนิดนึงละไม่รู้ว่าอีกสักพักหนึ่งจะได้อะไรใหม่แปลกใหม่กับเขาบ้างไหมรอดูกันเลยแล้วกันนะครับไว้เจอกันในอัปเดตนี้แล้วกันว่าอัปเดตนี้จะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเหมือนคุยๆกันมากกว่านะว่าในอัปเดตนี้คาดหวังว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างเองจากการ spoil นะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันครับบาบูยตึ๊ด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 ช่วงนี้นะครับก็อาจจะมีการทำคลิปนะครับ map อื่นเข้ามาปนเปนะครับให้ทุกคนได้ว้าวๆกันสักหน่อยนะครับงั้นก็ฝาก support ฝากช่วยดูกันด้วยนะครับช่วงนี้วิวตกมากเลยไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดดูกันเยอะๆนะบายบุย ไปดูก่อนว่ามีอะไรขายเดี๋ยวขอเช็คก่อนมีอะไรขายและของที่ขายก็คือไม่มีอะไรเลยบ้าบอเฮ้ยอะไรนี่ตายแล้วบ้าบอ